ปลูกตะไคร้เอาไว้ตรงหน้าบ้านเยอะมากๆ เลยค่ะ แต่ไม่รู้จะทำเมนูอะไรดี วันนี้ก็เลยจะเอามาทำเป็นเมนูไส้อ่อนพันตะไคร้ย่างกันค่ะ วันนี้ก่อนออกไปเด็ดตะไคร้นะคะ เราก็ได้บำรุงหน้าด้วยเซรั่มซองม่วงแล้วก็กันแดดนะคะ เซรั่มซองม่วงเนี่ยจะช่วยลดรอยดำรอยแดง แล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าเรานะคะ 2 วันนี้อากาศเริ่มร้อนแล้ว ทุกคนต้องทากันแดดเยอะๆ หน่อย กันแดดเคลียโนเนี่ยเราจะแนะนำสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็ผิวมันมากๆ เลยค่ะ เพราะว่าเนื้อกันแดดเขาเนี่ยบางเบามากๆ ทุกคน ทาไปเยอะๆ เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะอุดตันผิวเลย แต่นี่ทาเยอะไปไหมคะ แต่ก็เดี๋ยวรอมันเซ็ตตัวมันก็จะดีขึ้นแบบนี้นะคะทุกคน ไปค่ะ ทากันแดดแล้วก็ไปเด็ดตะไคร้ตรงหน้าบ้านได้เลย ไม่น่าบ่นกับแม่เลยว่าให้ปลูกตะไคร้เยอะๆ เพราะว่าตอนนี้ต้นตะไคร้กินพื้นที่ไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าพุ่มมันใหญ่ๆ แบบนี้ค่ะ แบ่งได้ก็แบ่งไปนะคะ ไม่งั้นต้นมันจะเล็กแบบนี้ค่ะ อันนี้เราจะจัดการในส่วนของไส้ก่อนนะคะ นำไส้อ่อนนะไปต้มสักพักหนึ่งก่อนนะคะทุกคน เราจะต้มทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง แอบใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้ไส้ของเราไม่จืดนะคะ ระหว่างนี้ก็ไปก่อฟงก่อไฟอะไรไว้ด้วยค่ะ ผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมง ผ่านไวเหมือนโกหกเลยค่ะ มาขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็เป็นการปรุงรสให้ไส้ของเรานะคะ เราปรุงรสเหมือนเราย่างเนื้อย่างเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่สามเกลอลงไปด้วย หมักไส้เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นงานยากแล้วค่ะ อันนี้คือบอกตรงๆ เลยว่าทำไม่เป็นเลยค่ะทุกคน นั่งทำอยู่เกือบชั่วโมง พันอยู่นั่นแหละ พันไปก็ลื่นไปค่ะทุกคน ทำยากมาก อีกอย่างหนึ่งคือต้นตะไคร้เราเล็กไปนิดนึงค่ะ ก็เลยทำให้มันพันยากนะคะ นี่ตอนนี้เราได้สามไม้แล้วทุกคน ทำไปมาก็ได้มาทั้งหมดห้าหกไม้นะคะ ไป พร้อมย่างแล้วค่ะทุกคน เวลาย่างเนี่ยก็ให้ใช้ไฟอ่อนๆ หน่อยนะทุกคน พักจากการย่างไส้นะคะ เราก็มาทำน้ำจิ้มกัน แน่นอนอยู่แล้วว่าของย่างแบบนี้เนี่ยก็ต้องคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว อันนี้เราก็ทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วทั่วไปเลยค่ะทุกคน ใส่พริกใส่หอมใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเยอะๆ เลยค่ะ ทางนี้ชอบมาก แวะไปดูไส้อ่อนของเรานิดหน่อยค่ะ ตอนนี้ไส้เนี่ยย่างได้ที่แล้วนะ แต่ว่าเหมือนมันจะขาดอะไรอยู่ดี วิ่งออกไปเก็บผักหน้าบ้านดีกว่าทุกคน มะเขือเปราะเนี่ยมันออกไวมากๆ เลยนะทุกคน รอบก่อนเราเพิ่งเด็ดไปเอง เดี๋ยวขอมาเก็บสักสองสามลูกไปเคียงไส้อ่อนของเรากัน อื้อหือ น่าอีทเวอร์ เป็นไส้อ่อนที่ย่างได้กรอบๆ นอกนุ่มในได้แบบ อื้อหือ น่ากินมาก
น่ากินสุดๆ
อร่อยที่สุด